สินค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นสินค้ากลุ่ม Air Care นะกลุ่มให้ความหอม ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือตัว King Sela Classic ตัวนี้เป็นตัวที่เรามีมาตั้งดั้งเดิมเลย คือจุดเริ่มต้นของ King Sela คือตัวนี้เลย มีมาตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์หก เพราะฉะนั้นปีนี้ King Sela เราก็เลยครบ หกสิบ ปี จุดเริ่มต้นของการก่อกำเนิดของตัวนี้ก็คือสมัยก่อนในประเทศเราเนี่ยพวก Air Condition พวก Air เครื่องปรับอากาศยังมีอยู่น้อย ตามบ้านเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลย ส่วนมากจะเป็นตามในพวกบาร์คาเฟ่มากกว่า King Sela ของเราเนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับ สมัยก่อนพวกสเปรย์ปรับอากาศต้องนำเข้ามานะครับ เราก็เลยเป็นการทดแทนการนำเข้านะครับ แล้วก็สร้างตลาดเรื่อยๆมา ตัวนี้โดยหลักจะเป็นกลิ่นที่ให้ความหอมทางด้าน เหมือนกับเป็นน้ำหอมใส่ตัว เขาเรียกว่าเป็น designer perfume สมัยก่อนก็จะมีกลิ่นอะไร Nina Ricci นะฮะ Eau de Cologne แล้วก็ Brut สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ก็ก็จะเน้นไปเรื่องของ น้ำหอมที่เป็นน้ำหอมใส่ตัว แล้วก็จะเป็นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้ เช่นมะลิกุหลาบ แล้วก็กลิ่นที่ติดใจก็คือลาเวนเดอร์ที่เป็นตัวขายดีมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาอีก สี่สิบ ปีนะครับ เราก็ออกตัวนี้มานะครับ ตัวนี้คือ Super Neo Fresh ตัวนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมของน้ำหอมใส่ตัว เป็นกลิ่นดอกไม้นะครับ Super Neo Fresh เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของเอ่อเป็น three in one three in one คือให้ความหอมแล้วก็สามารถฉีดบนผ้าได้โดยไม่ทิ้งคราบ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความหอมนาน ที่บอกว่าฉีดได้โดยไม่ทิ้งคราบเนี่ยเพราะเขาเป็นสเปรย์ที่เป็น dry spray ฉีดออกมาแล้วจะแห้งเลย ไม่มีอาการที่จะเป็นน้ำหอมแฉะเป็นน้ำแฉะออกมานะครับ ตัวนี้ไว้ใจได้เลยว่าแห้งจริงๆ แห้งสนิท ส่วนตัวนี้ตัวล่าสุดของเรานะครับ King Sela horeca ตัวนี้ออกมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องของตลาดที่เราอยากจะเข้าไปเจาะก็คือตลาด horeca horeca มาจากอะไร Hotel Restaurant แล้วก็ Catering ก็คือเป็นโรงแรม เป็นสถานที่จัดเลี้ยง เป็นภัตตาคารอะไรพวกนี้ จุดขายของตัวนี้อันหนึ่งก็คือเรื่องของราคาที่ค่อนจะย่อมค่อนข้างจะย่อมเยาเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาซื้อไปใช้เขาก็ต้องการต้นทุนที่ถูกลง เราก็เลยออกแบบสินค้าตัวนี้ให้มีราคาที่ย่อมเยาพอที่จะเข้าไปในเจาะตลาดของกลุ่มผู้ประกอบการได้ ตัวนี้ก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยอดขายก็สูสีกับสองตัว สองตัวนี้แล้ว ตอนนี้ตัวนี้ออกมาเนี่ยเดิมออกมาสามกลิ่น ส้มมะนาวลาเวนเดอร์ ปีนี้เราออกมาใหม่อีกสามกลิ่นนะครับ อันนี้เป็นกลิ่น charcoal แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่น White Bouquet นะครับ อีกกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่น Royal Resort and Spa เราจะมาพูดถึงเรื่องของเอ่อกลิ่น charcoal บางคนอาจจะสงสัยว่ากลิ่น charcoal เนี่ยมันมีกลิ่นไหม เราไปดมถ่านก็ไม่เห็นมีกลิ่นเลย อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งแค่นั้นเองนะครับว่าให้กลิ่นสะอาด ให้กลิ่นที่ฉีดไปแล้วเนี่ยช่วยในการดับกลิ่นได้ ช่วยในการลดกลิ่นได้ แต่มันคงจะไม่ใช่กลิ่น charcoal จริงๆหรอก เพราะ charcoal จริงๆไม่มีกลิ่น สมัยก่อนเราคงจำกันได้นะครับว่าถ่านเนี่ยมันให้คุณสมบัติในการดับกลิ่น เราจะชอบเอาถ่านเนี่ยไปไว้ในตู้เย็น หรือถ่านไปไว้ในบริเวณที่เราต้องการที่จะให้ถ่านนี้มันดูดกลิ่น อันนี้ก็เหมือนกัน ก็พยายามสื่อถึงตรงนั้นว่าสเปรย์ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการดับกลิ่น แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งสำหรับซีรีส์นี้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของความแตกต่างนะครับ Kingsella Classic เนี่ยใช้น้ำหอมเกรด A น้ำหอมที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ บางคนเขาเอาเอาน้ำหอมเกรดเนี้ยไปใช้กับน้ำหอมใส่ตัวเลยนะ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่ามันเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพสูงมาก แล้วน้ำหอมที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จาก Perfume House อันดับต้นๆของโลกเลยนะ เป็น Perfume House ที่เขาได้รับการรับรองจากองค์กรที่เขาดูแลเรื่องน้ำหอมโดยเฉพาะชื่อ ไอ เอฟ แอล เอ ไอ เอฟ แอล เอ เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดหลายๆอย่างในการที่จะกำหนดมาตรฐานของน้ำหอม ข้อกำหนดอันที่หนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยเรื่องสารที่จะห้ามมีในในน้ำหอมพวกนั้น เราก็เลยเลือก standard ที่สูงขึ้นเพื่อที่จะมาใช้กับน้ำหอมตัวนี้ ความหอมมันก็เลยมีความหอมที่ค่อนข้างจะยาวนาน แล้วก็เป็นกลิ่นหอมซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับได้กลิ่นก็จำได้แล้วล่ะเป็นเป็นความหอมจาก Kingsella Classic ส่วนตัว Kingsella Super Neo Fresh เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ให้กลิ่นหอมของน้ำหอมที่อาจจะแตกต่างจากอันอื่น ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Super Neo Fresh เราก็เลยพยายามทำให้เขามีความทันสมัย มีความร่วมสมัย กลิ่นลาเวนเดอร์ก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ที่คนรุ่นใหม่ชอบนะครับ กลิ่นส้มก็จะเป็นส้มเหมือนลูกอมลูกกวาดชนิดหนึ่งที่เรียกว่าซูกัส ส่วนมะนาวเนี่ยก็จะเป็นมะนาวโซดาอะไรประมาณนั้น ส่วนความแห้ง ความแห้งเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือว่าเราฉีดไปไหนในห้องเนี่ยฉีดได้เลย มันก็ยังไม่ทำให้เกิดทิ้งคราบ เราฉีดไปที่กระจกมันก็ไม่ทิ้งคราบที่กระจก เราฉีดไปที่ผ้าม่านก็ไม่ทิ้งคราบที่ผ้าม่าน ก็เป็นจุดขายอันหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังหาคู่แข่งมาทำเทียบเราไม่ได้ ส่วนมากเขาจะไปทำเป็นสูตรน้ำสูตรอะไรพวกนี้ แต่อันเนี้ยมันทำให้แห้งเนี่ยมันทำยาก ข้อแตกต่างของ Kingsella horeca นะครับ แน่นอนว่าในในในบริเวณที่ใช้ของ horeca เนี่ยก็คือโรงแรมนะครับภัตตาคารหรือ catering ก็แล้วแต่ มันจะเป็นบริเวณที่มีคนอยู่เยอะนะครับแล้วมีกิจกรรมเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับอะไรที่มันทำให้เกิดกลิ่น เพราะฉะนั้น horeca เนี่ยก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อให้ต่อสู้เพื่อให้รองรับกับสถานการณ์เหล่านั้น ช่วยดับกลิ่นได้ดี ช่วยในเรื่องของ การให้กลิ่นหอมซึ่งสามารถกลบกลิ่นเหล่านั้นได้ในขณะเดียวกันราคานี้จับต้องได้ เหมาะสมกับผู้ประกอบการ สำหรับ target market ของ สาม ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะดูแตกต่างกันนิดนึงแน่นอนว่า King Sela Horeca เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่มีความชัดเจนอยู่แล้วในส่วนของ King Sela Classic เนี่ยกลุ่มอายุก็อาจจะ สามสิบห้า up นะครับแต่แต่ตอนนี้ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยชอบของอาจจะเป็นของวินเทจเลยอะไรพวกนี้กระแส King Sela Classic เนี่ยเลยกลับมาเราจะเห็นว่าคนคนรุ่นใหม่บางคนเนี่ยตอนนี้เริ่มกลับมาใช้ตัวนี้แล้วอาจจะได้ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งซื้อใช้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วแล้วตัวเองก็ติดใจแล้วมันเป็นความหอมที่อยู่มายาวนานต่อเนื่องเลยโดยที่เราแทบจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเขาเลยตลอดหกสิบปีที่ผ่านมามันยังคงความหอมที่คลาสสิกแบบนั้นมันยังคงคุณภาพคงประสิทธิภาพแบบเดิมเหมือนอย่างที่เคยขายมาเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังยืนระยะอยู่ เราจึงเรียก King Sela Classic นี้ว่า Living Legend ก็คือเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง เป็นความภูมิใจของเราอันหนึ่ง ซึ่งเราก็พยายามที่จะเก็บ แล้วพยายามที่จะทำให้เขายืนยาวต่อไปได้ ก็ต้องขอบคุณกระแสตอนปัจจุบันนี้ครับ ที่กระแสวินเทจกลับมาก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยก็เริ่มมีกระแสที่ดีขึ้น แล้วก็มีอัตราการเติบโตที่เป็นที่น่าพอใจ ส่วน King Sela Super Neo เนี่ยก็แน่นอนว่าสไตล์กลิ่นเขาเป็นคนรุ่นใหม่นะเพราะฉะนั้น target ก็คือเป็นคนที่ต้องการอะไรใหม่ๆ จริงๆมันมีกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะขายดีในอดีตก็คือกลิ่น Bubble Gum แต่ Bubble Gum ตัวนี้จะเป็นกลิ่น Bubble Gum คนละตัวกับเจลหมีซิ่งของเรา แต่เป็นกลิ่นที่หอมเหมือนกัน บางคนชอบ บางคนอยากได้เหมือนเจลหมีซิ่งก็จะบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ แต่มันเป็นกลิ่นที่หอมครับเป็นกลิ่นที่หอมที่ที่อยากให้ทดลองเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ Royal Resort and Spa นะครับก็ให้กลิ่นที่เหมือนรีสอร์ทเลยเหมือนรีสอร์ทที่เราไปนวดตัวไปอะไรพวกนี้ก็จะเป็นกลิ่นธรรมชาติเป็นกลิ่นของ Essential Oil อันเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากตอนไปกินข้าวที่โรงแรมหรูที่หนึ่งเขาก็มีสปาของเขาแล้วถ้าโรงแรมไหนที่เขามีสปาเนี่ยเขาก็จะเอาความหอมเนี่ยมาใส่เข้าไปในห้องน้ำใส่เข้าไปตามทางเดินด้วยก็มันหอมดีเนาะเราก็เลยให้ Perfume House เนี่ยเขาไปที่โรงแรมนี้เราก็ไปทำกลิ่นนี้มาให้เลยจริงๆแล้วมันก็คือกลิ่น Hotel and Resort Spa จริงๆที่เราได้แรงบันดาลใจมาส่วนอันเนี้ย White Bouquet เนี่ยก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วก็เป็นกลิ่นของความหอมของดอกไม้ที่เราจัดให้มาเป็นช่อดอกไม้สีขาวนะครับเพราะฉะนั้นความหอมเขาก็จะหอมสะอาดสะอาดเป็นกลิ่นดอกไม้หอมสะอาดสะอาดถามว่าแนะนำตรงไหนนะครับในงานแต่งงานในงานมงคลในงานอะไรพวกนี้ตัวนี้ใช้ดี นะครับมันจะสร้างบรรยากาศของความรักความอบอวลความอบอุ่นได้ดีมากส่วนตัวนี้ก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นกลิ่นของความสดชื่นความสะอาดแล้วก็ช่วยลดกลิ่นได้ด้วย ในส่วนของความหอมนานแน่นอนว่าสามตัวนี้ระดับราคาไม่เท่ากันตัวนี้เป็นตัว original ที่มันเป็นคุณภาพสูงสุดของเราเพราะฉะนั้นราคาก็เลยจะสูงสุดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะหอมนานที่สุดชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่าบางทีเราฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยหอมกันไปทั้งวันเลยก็มีถ้าเราไม่ได้ไม่ได้เปิดหน้าต่างไม่ได้เปิดประตูหรือว่ามีคนเข้าไปอะไรมากมายส่วนตัวเนี้ย Super Neo Fresh เนี่ยก็จะหอมประมาณสักสองชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยได้โดยเฉพาะกลิ่น ส้มกลิ่น bubble gum เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีความ long last ที่ค่อนค่อนข้างดีเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของของกลิ่นประเภทนี้อยู่แล้วส่วนสามตัวเนี้ย HoReCa เนี่ยก็จะประมาณสักสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ฉีดไปอาจจะฉีดบ่อยหน่อยก็ได้ตัวนี้เราออกแบบให้มันกลิ่นไม่แรงมากเพื่อบางทีมีลูกค้าอยู่เนี่ยเราก็สามารถเดินฉีดได้โดยที่ไม่ไปส่งผลกระทบไม่ทำให้ลูกค้าเขาฉุนอะไรพวกนี้ส่วนวิธีใช้ก็คือ ฉีดก่อนที่จะรองรับลูกค้าช่วงเที่ยงนะครับอาจจะเป็นสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยก็เริ่มฉีดได้ละก็ให้มันหอมอบอวนลูกค้าเข้ามาตอนทานข้าวตอนเที่ยงเนี่ยก็จะได้รับความสดชื่นลูกค้าชุดแรกไปทานข้าวเที่ยงไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ฉีดตอนบ่ายบ่ายแก่ๆบ่ายสี่บ่ายสามเนี่ยก็ฉีดได้เพื่อรองรับลูกค้าที่จะเข้ามาทานอาหารเย็นต่อก็จะสร้างความหอมความอบอวลให้กับลูกค้าที่มาทั้งช่วงเที่ยงช่วงเย็นได้เป็นอย่างดี ส่วนวิธีการฉีดนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรห้องจัดเลี้ยงห้องที่เราจะจัดงานแต่งงานเนี่ยที่แนะนำกลิ่น White Bouquet นี่ก็คือว่าเราก็เอาสเปรย์เนี่ยเดินฉีดรอบๆห้องซะก่อนที่แขกจะเข้ามาความหอมความแรงของความหอมก็แล้วแต่ชอบเลยครับชอบหอมมากก็เดินฉีด ช้าๆหน่อยแต่ถ้าเราไม่ชอบให้กลิ่นแรงมากเราก็เดินเร็วๆหน่อยนะครับเดินให้ทั่วห้องมันก็จะให้ความหอมได้เป็นอย่างดีส่วนแน่นอนว่ากลิ่น Royal Spa and Resort เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เยอะนะครับก็ฉีดตามทางเดินของห้องพักคุณหรือว่าจะเข้าไปฉีดในห้องนอนก็ได้ไม่ต้องฉีดเยอะครับ ฉีดนิดเดียวก็พอละ